มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า ท่าน ดังรายนามต่อไปนี้ ปริญญาครุศาสตร์อุตสาหกรรมดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายธนาคล่องนรงค์ ผู้จัดการทั่วไป บริษัทศูนย์เทคโนโลยีไฮเทคอยุธยา และบริษัทศูนย์สอบเทียบเครื่องมือไฮเทคจำกัด นายธนาคล่องนรงค์ เป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการประกอบวิชาชีพด้านครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นผู้สร้างคุณประโยชน์ด้านการศึกษา ด้วยการปฏิบัติหน้าที่เลขานุการคณะทำงานปฏิรูปการศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้บริหารกิจกรรม ซี เอส อาร์ ด้านการศึกษาทุกระดับของนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย รวมทั้งมีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนและร่วมกับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ในการจัดอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาและพัฒนาทักษะบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญาครุศาสตร์อุตสาหกรรมดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่นายธนาคล่องนรงค์เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
เออผมทำงานที่นี่มา สิบเก้า ปีกว่าแล้ว ครับงานของเราเนี่ยคืองานพัฒนาบุคลากรภาคอุตสาหกรรม ข้อสองเนี่ยงานจิตอาสาของนิคมไฮเทคเราในการช่วยเหลือเขาตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาช่างครูอาจารย์นะครับผมได้มีโอกาสครับได้ไปร่วมมือหลายกิจกรรมของมหาลัยทางคณะครุศาสตร์เนี่ยร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับในการจัดโครงการต่างที่ผ่านมา สี่ห้า ปีเนี่ยเราร่วมมือกันมากมายหลายโครงการครับ ผมเองภูมิใจมากที่สามารถเอาโครงการของภาครัฐมาลงที่มหาลัยได้นะครับ ซึ่งแต่ละโครงการนั้นเนี่ยล้วนมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อภาคอุตสาหกรรม ผมได้พยายามช่วยเหลือทางการศึกษาในการนำโครงการดีๆไปร่วมทางภาคการศึกษา แล้วก็คนที่เรียนเราไปนั้นเนี่ยสามารถนำความรู้ได้ใช้ได้จริง ผมต้องขอขอบพระคุณคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมท่านอธิการบดีสภามหาวิทยาลัยที่กรุณามอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้กับผมในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นเกียรติประวัติแก่ผมและครอบครัวเป็นอย่างมากและตั้งใจว่าจะตอบแทนสังคมในการช่วยเหลือมหาลัยต่อไปในอนาคตครับ
ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิศวกรรมอุตสาหการ นายประจันดีใจ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัท ที ไอ ซี Group จำกัด เป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการประกอบวิชาชีพด้านวิศวกรรมอุตสาหการ รวมทั้งให้ความร่วมมือในการพัฒนามหาวิทยาลัย จนปรากฏเป็นที่ยอมรับ เป็นประโยชน์ เป็นแบบอย่างที่ดี สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควร มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิศวกรรมอุตสาหการ ให้แก่นายประจันดีใจ เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายทาคาโนบุ อาซึมะ เจ้าหน้าที่บริหารอาวุโส บริษัทคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ประเทศญี่ปุ่น และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ประเทศไทย นายทาคาโนบุ อาซึมะ เป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์ ทำให้บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดประเทศไทย ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย และได้มีคุณูปการต่อสังคมและประเทศชาติ โดยได้ส่งเสริมสนับสนุนทางด้านการศึกษาให้กับสถาบันการศึกษาต่างๆ ดำเนินโครงการภายใต้การลงนามความร่วมมือ ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตร รวมทั้งให้การสนับสนุนพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศไทย และให้การสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนและสังคมมากมาย จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์ รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือสนับสนุนชุมชนและสังคม สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่นายทาคาโนบุ อาซึมะ เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป นายภูดิตกำเนิดพลอย ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ ผู้ประกาศข่าว นายภูดิตกำเนิดพลอย หรือกัญชัยกำเนิดพลอย เป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ในวิชาชีพด้านการใช้ภาษา ในฐานะผู้ประกาศข่าว พิธีกรรายการโทรทัศน์ มีความชำนาญและเข้าใจด้านการสื่อสาร เพื่อให้เกิดการสร้างความเข้าใจและการสื่อสารที่ชัดเจนแก่ผู้รับสาร นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวและการโรงแรมเป็นอย่างดี ที่เกิดจากการปฏิบัติจริง รวมถึงช่วยส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในเรื่องราวต่างๆที่เป็นกระแสมากขึ้น จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ จนปรากฏเป็นที่ยอมรับ เป็นประโยชน์ เป็นแบบอย่างที่ดี สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่นายภูดิตกำเนิดพลอย เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร นายกฤษดาเดชาธิภาโชติ กรรมการผู้จัดการและที่ปรึกษาบริษัท บี เค Smart Solution จำกัด เป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการประกอบวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร โดยมีนโยบายในการบริหารองค์กรให้เกิดความสำเร็จ โดยการใช้ Give the Best Solution ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน จากผลงานและความสำเร็จในการประกอบสัมมาชีพ จนประสบความสำเร็จ ปรากฏเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่ยกย่องนับถือแก่ประชาชนทั่วไป รวมทั้งให้ความร่วมมือในการพัฒนามหาวิทยาลัย จนปรากฏเป็นที่ยอมรับ เป็นประโยชน์ เป็นแบบอย่างที่ดี สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ให้แก่นายกฤษดา เดชาธิภาโชติ เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
จุดเริ่มต้นในการทำงานของผมเองนะครับ ก็จริงๆแล้วผมมีโอกาสนะครับได้เข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับ ได้พบกับความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือการลงมือปฏิบัตินะครับ ประจวบกับการนำเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเป็นชื่อหลักๆของสถาบันนะครับนำมาผสมกันนะครับ มาบวกกัน แล้วก็สามารถทำให้บัณฑิตที่จบออกมาเนี่ยสามารถที่จะนำ skill หรือทักษะตรงนั้นไปใช้งานได้อย่างประสบผลสำเร็จครับจริงๆแล้วด้วยปณิธานนะครับคำว่าให้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้เองก็เป็นตัวที่ทั้งบริษัท บี เค Smart Solution นะครับ แล้วก็ทั้งตัวผมเองนำมาตั้งมั่นนะครับ ผ่านสโลแกนที่ว่า Give the best solution นะครับ เราจะให้สิ่งที่ดีนะครับ บริษัทเนี่ยก็ไปทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ กับมหาวิทยาลัยในการพัฒนาทั้งนักศึกษาแล้วก็คณะอาจารย์นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือกันผลักดันนะครับ ให้มีบุคลากรหรือว่าพัฒนาประเทศนะครับ Give the best solution นะครับ ให้อะไรกับผู้ใดด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ เป็นสิ่งที่สมควรกระทำเพื่อที่จะเพิ่มพูนระดับจิตใจของเรา